สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการโอนเงินจากประเทศอิสราเอลกลับไทยนะครับ ด้วยแอป monox ครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็กดไปที่ส่งเงินครับ จะเลือกของ Revive หรือ GMT ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกของ Revive นะครับ เพราะเรทจะดีหน่อยครับ ไม่ไป ไปแล้วครับ แล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยครับ แล้วก็กดด้านล่างครับ ที่เขียนว่าส่งนี่ครับ ตอนนี้ก็เรทเงิน 9.532 ครับ ก็ถือว่าเรทดีหน่อยนะครับ เราจะเลือกเป็นเงินไทยหรือว่าจะส่งเป็นเงินเชคเกลก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกกดเป็นเงินไทยเลยนะครับ จะสาธิตส่ง 100 บาทนะครับ 100 บาทไทยครับ ก็จะเป็นใช้เงินเชคเกล 20.49 เชคเกลนะครับ เมื่อเราใส่จำนวนเงินเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่ถัดไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เพิ่มบัญชีก็เลื่อนขึ้นมานะครับ ก็กดนะครับเครื่องหมายบวกครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ใส่ชื่อนะครับ นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ใส่จังหวัดที่เปิดบัญชีนะครับ ที่เมืองไทยนะครับ ที่เราจะส่งเงินกลับไทยนะครับ ใส่เป็นชื่อจังหวัดครับ ชื่อนามสกุล แล้วก็จังหวัด แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ครับ ที่ไทยนะครับ แต่ของผมได้เพิ่มบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ว่าเราจะส่งเงิน ไปเพื่ออะไรนะครับ เลือกตัวไหนก็ได้ครับ ผมเลือกที่ สนับสนุนครอบครัวครับ ก็เลือก แล้วก็กด Add เข้าไปครับ เลือกด้านบนสุดนะครับ หักจากบัตร monox นะครับ ข้างบนสุดครับ กดเข้าไปครับ ก็เขาจะมีรายละเอียดให้ดูนะครับ เงินถึงวันไหนวันไหนนะครับ ก็ ดูให้เรียบร้อยครับว่าตรงหรือเปล่านะครับ จากนั้นก็กด confirm นะครับ แล้วก็ ใส่นะครับ หมายเลขบัตร monox ของเรานะครับ ตามตัวอย่างนะครับที่เขา นี่ครับสีแดงนะครับ เขาวงไว้นะครับ แล้วก็ดูที่บัตรเราแล้วก็ใส่เข้าไปครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วครับส่งเงินครับไม่ยากนะครับ ครับผมถึงแล้วครับ แป๊บเดียวครับ ครับผม ขอขอบคุณครับที่รับชมครับ